Hilux Revo ปี 2021 ไมล์ไม่ถึงร้อยใครรอรุ่นนี้อยู่พลาดไม่ได้นะคะ
กระบะ Toyota HILUX REVO Smart Cab Z Edition เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2021 เกียร์ออโต้ ไมล์น้อยมาก เพียง 70 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น
CARSOME ให้ส่วนลดพิเศษคันนี้ 5,000 บาท จากราคา 557,900 บาท เหลือเพียง 552,000 กว่าบาท ผ่อนสบายเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาท เท่านั้นเอง รีบจองกันมานะคะ โปรโมชั่นพิเศษจะส่งรถถึงบ้านคุณลูกค้าฟรี หรือจะเลือกบัตรเติมน้ำมันฟรี 2 ปี 20,000 บาทค่ะ
กระบะหลังกว้าง ฟังก์ชันครบอุปกรณ์ภายในจัดเต็ม รถใหม่ไมล์ไม่ถึงร้อย คันนี้คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ รถมือสองทุกคันของCARSOME เรารับประกันคุณภาพ เพราะทุกคันเราตรวจเช็คอย่างละเอียดถึง 175 จุด พร้อมปรับสภาพให้ได้มาตรฐาน และเราการันตีคุณภาพ รับประกันให้ถึง 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร
หากลูกค้าซื้อรถไปแล้วไม่ถูกใจเรายินดีคืนเงินภายใน 30 วันค่ะ กดจองหรือทดลองขับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถอื่นๆอีกมากมาย ที่เว็บไซต์ carsome.co.th ค่ะ ซื้อขายรถมือสองต้องCARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับ 1 2 3 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Beep, beep.